มาเริ่มกันเลยสำหรับการรีวิวในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง SD Auto Review ของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถใหม่ รีวิวจริง และข้อมูลเชิงลึกที่จัดเต็มสำหรับคนรักรถทุกคน วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับตำนานที่กลับมาอีกครั้งอย่าง Mitsubishi Jeep J5 รุ่นปี 2026 ที่มาพร้อมการออกแบบใหม่ผสมผสานเอกลักษณ์ดั้งเดิมและเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว Mitsubishi Jeep J5 รุ่นปี 2026 เป็นการสานต่อชื่อเสียงของรถออฟโรดสายลุยที่มีประวัติยาวนานกว่า 70 ปีคราวนี้มาพร้อมโครงสร้างตัวถังแบบเฟรมแชสซีแข็งแรง รองรับการใช้งานสมบุกสมบันได้เต็มที่ การออกแบบภายนอกยังคงความดุดัน เส้นสายเหลี่ยมชัดเจนแบบคลาสสิก ฝากระโปรงหน้าสูงไฟหน้าทรงกลมเล็กที่ผสมความวินเทจและความทันสมัย กระจังหน้าทรงตั้งแนวตั้งพร้อมโลโก้ Mitsubishi ที่โดดเด่นกันชนเหล็กพร้อมห่วงลากและไฟตัดหมอกทำให้ภาพรวมดูพร้อมลุยทุกสภาพถนน ด้านมิติรถ Mitsubishi Jeep J5 2026 มีความยาวประมาณ 4,250 มิลลิเมตร กว้าง 1,800 มิลลิเมตร สูง 1,900 มิลลิเมตร และความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรอเรือถอถุง 230 มิลลิเมตร เพื่อการลุยเส้นทางทุรกันดารได้สบาย ตัวล้อขนาด 17 นิ้วพร้อมยางออฟโรด all terrain ที่ให้การยึดเกาะดีเยี่ยมระบบช่วงล่างแบบคานแข็งหน้าและหลัง พร้อมโช้คอัปเกรดพิเศษเพื่อรองรับแรงกระแทกจากการขับในพื้นที่ขรุขระ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีความทนทานและใช้งานง่าย วัสดุส่วนใหญ่เป็นแบบกันน้ำแอร์และกันฝุ่น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานจริงจัง เบาะหนังหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงที่ทนทานต่อการใช้งานหนัก แผงคอนโซลกลางดีไซน์เรียบง่ายแต่ครบครันด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทาง GPS ในตัวพร้อมช่องเสียบ USB ห่อลายจุดและที่ชาร์จไร้สายสำหรับอุปกรณ์พกพา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังปรับระดับได้ และระบบปรับอากาศแบบดิจิทัลที่สามารถควบคุมอุณหภูมิแยกซ้ายขวา ด้านเครื่องยนต์ Mitsubishi Jeep J5 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 180 แรงม้าแรงบิด 430 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ และมีโหมดเกียร์ธรรมดาให้เลือกใช้ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Super Select 4WDII ของ Mitsubishi ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้ง 2H 4H 4HLC และ 4LLC เพื่อการควบคุมในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีระบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อเพิ่มสมรรถนะการลุยขั้นสูง ด้านความปลอดภัย Mitsubishi Jeep J5 2026 จัดเต็มทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องมองรอบคัน 360 องศานอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางชัน และระบบควบคุมความเร็วลงทางลาด เพื่อให้ผู้ขับมั่นใจได้ทั้งในเมืองและนอกถนน จุดเด่นของรุ่นนี้คือการคงเอกลักษณ์ของจี๊ปในอดีตแต่ปรับให้เข้ากับการใช้งานยุคใหม่ เส้นสายดุดันทนทานเหมาะสำหรับคนที่ชอบผจญภัย หรือผู้ที่ต้องการรถใช้งานหนักจริง ๆ ขณะเดียวกันยังให้ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัยเพื่อใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว เมื่อได้สัมผัสจริง Mitsubishi Jeep J5 2026 ให้ความรู้สึกขับมั่นคงน้ำหนักพวงมาลัยพอดีระบบกันสะเทือนซับแรงได้ดีแม้เจอหลุมบ่อใหญ่ เสียงรบกวนจากภายนอกถูกเก็บได้ดีเกินคาดสำหรับรถออฟโรด และด้วยแรงบิดที่สูงทำให้การขับบนทางชันหรือการลากจูงเป็นเรื่องง่าย สรุปแล้ว Mitsubishi Jeep J5 รุ่นปี 2026 คือการกลับมาที่ทรงพลังของรถออฟโรดตำนาน ซึ่งตอบโจทย์ทั้งคนรักการผจญภัยและผู้ที่ต้องการรถที่แข็งแกร่ง ใช้งานได้ทั้งในเมืองและเส้นทางทุรกันดาร พร้อมเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วน ก่อนจากกันฝากกดติดตามช่อง SD Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลเด็ดๆ ที่เรานำมาฝากเป็นประจำขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในรีวิวครั้งหน้า